สวัสดีครับ พบกับร้านARM UTCC อีกแล้วนะครับผมหน้าตาหล่อขนาดนี้ขออย่างเดียวขอคนรักและเข้าใจในงาน custom นะครับผมวันนี้จัดให้เลยครับผมสำหรับเจ้า Easy Rider นะครับผมวางเครื่องเป็นเครื่อง QV 250 สูบ V หรือ V Twin ของเรานี่เอง เล่มเครื่องนะแต่เครื่องภาษีขาดเกินสภาพนี้อย่าโอนเลยโอนไม่ได้นะครับผมภาษีขาดเกินด้วยแล้วก็มีแค่เล่มเครื่องอย่างเดียวนี่อธิบายให้มันชัดเจนชัดถ้อยชัดคำ <laughs> ชัดถ้อยชัดคำกันไปเลยนะครับผมขายร้านนี้ไม่มีหมกเม็ดแน่นอนดูกันเลยครับผมว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับล้อหน้า21นะครับผมไม่มีเบรกหน้าไม่มีดิสใดๆทั้งสิ้นจัดทรงมาดีเลยซีลเซิร์นไม่มีรั่วนะครับตะเกียบหน้ายาวปื้ดเลยไฟ2ชั้นนี่ติดครบแฮนด์เป็นแฮนด์เดฟนะครับโอ้โหถ้าขับโคตรจิโก้อะจิโก้โอคูคาบู2ออก1ทอเธอสวยก็คือยิงเฟรมมาทั้งคันเลยอะเป็นหลังแข็ง easy เบรกหลังใช้ได้นะทอเธอดีหลัง18หน้า21ยางเยิงใหม่ตึกเลยทำดีผมว่าทำดีเลยนี้เบาะเบอะนั่งสบายนะครับถังนี่ลายอย่างสวยเลยไม่บอกไม่ได้เลยถังไม่รู้ว่ายุคนี้เขาเรียกอะไรยุคผมเขาเรียกลายลงศพไอ้ทรงลงศพอะลงศพทรงสูงอะแล้วก็งานเป็นงานแบบเคลือบกากเพชรอุ้ยมีมุกด้วยหล่อเว้ยสวิตช์นี่อยู่ตรงกุญแจนะก็สตาร์ทกุญแจกันไปเลยทีเดียวเติมหน่อยเติมหน่อยเวลาสตาร์ทนี่เดี๋ยวทำการสตาร์ทเลยครับสตาร์ทอยู่ที่กุญแจทำการสตาร์ทบีบคันเร่งช่วย เป็นไง หล่อ <laughs> เดินเบานิ่งไฟติดหน้าหลังนะครับผมไฟเลี้ยวนะถ้าลูกค้าถามไฟเลี้ยวครับ <laughs> รุ่นนี้มีแค่ไฟหน้าหลังเท่านั้นนะครับเดี๋ยวดูตอนเดินเบา เฮ้ยเครื่องเงียบอยู่นะ ไง ตับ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  นี่ เบิ้ลเค เฮ้ยเหมือนมีควันหน่อยๆวะอันนี้ผมขออนุญาตขายตามสภาพเลยนะและทำการสตาร์ทใหม่อีกทีหนึ่ง ให้รู้ว่าเราติดง่าย และขออนุญาตดับเครื่องและทำการสตาร์ทใหม่ <laughs> ทำอย่างนี้10 รอบแล้ว <laughs> จัดไปครับผมสำหรับเจ้า Easy Rider ของเรายิงเฟรมใหม่ทั้งคันหลังแข็งวางเครื่องเป็นเครื่อง QA 200 มีเล่มเครื่องนะครับผมคันนี้เป็นเล่มทะเบียนเครื่องนะโอนไม่ได้นะครับผมโปรดเข้าใจตรงกันนะครับก็สภาพตามรูปเลยขออนุญาตขายตามสภาพนะฮะจัดไปครับเพียง 34,500 เท่านั้นนะครับผมสงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามกันได้นะครับ 0218309 ผมอาร์มจากร้านARM UTCC นี้สาย หรือจะมาดูตัวจริงก็ได้นะครับเราอยู่สมุทรสาครพระราม 2 ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้ามาไม่ดูยังไงปักหมุดมาเลย ร้านARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไลน์แอด @ARMUTC อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับผมช่วยกันให้คะแนนด้วยนะครับผมว่าสวยของลูกค้ากับสวยของผมสวยด้วยกันหรือเปล่า ส่วนคันนี้ผมให้ไปคะแนนงานศิลปะเลยคันนี้เอาไป 9แล้วผมชอบด้วย แล้วเดี๋ยวให้อาจารย์ลอง test ให้ดู ว่ารถมันวิ่งได้จริงนะฮะอาจารย์ลุย อาจารย์สูงเท่าไหร่165อาจารย์คนเดิมอะเพิ่มเติมคือส่วนสูง แล้วแต่ feel เฮ้ยโอ้เท่เว้ย พอ165ทรงดีเลยนะ ไม่ชอบอย่างเดียวไม่ชอบการแต่งตัวนะ รถอย่างโก๋เลยแต่งตัวโคตร อุ้ยเท่ว่ะ ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรารบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวิตใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ